อินทราซอยแปดนะครับ งานป้ายไฟ เนื่องจากว่าติด ไม่หมดนะครับ มาเช็คแล้วมีอาการไหม้เป็นยังไงบ้างไงพี่เสือ
ขั้วหลอดไหม้
ผู้หลอดไหม้
ครับ
ประมาณกี่หลอดพี่
ก็เยอะอยู่นะพี่เดี๋ยวนับก่อนนะ
นับลองนับดูดิ เท่าที่เห็นนะที่มันไหม้อ่ะ
เดี๋ยวก็จะเป็น เป็นเรื่อยๆ ประมาณสิบกว่าหลอดครับ
ถึงสิบห้าหลอดนะ
ประมาณ
อ่า งั้นซื้อหลอดมาเปลี่ยนใหม่ อ่า ประมาณสิบห้าหลอดเบื้องต้นแค่นี้ก่อน
เฮ้ยมันติดไฟ มันมีสายพาดอยู่เลย
อ๋อ อันตราย โอ้โห ดี จับลอยอยู่เนี่ย
สายมันหลุดออกมา
เอาละโอ้โห ติดโครงวะเนี่ย
ติดมันยังไม่ทันถึง
โอ้โห
นี่ไงเรื่องนี้
มันดูดมันดูดแล้วตั้งแต่ตอนแรก
เฮ้ยมันยังไม่ถึง
ใช่
ถ้ามันถึงเหล็กมันดูดแล้วเนี่ย
ใช่ไง ดูพี่เสือก่อนไง
ปิดเลย
ผมเห็นพี่เสือเดินไง ผมก็เลยกล้าเดินไปไง โอเคก็เปลี่ยนหลอดไฟใหม่ ช็อตไหมสิบห้าหลอด
เปลี่ยนประมาณ
ซื้อหลอดมาเปลี่ยนแกะเปลี่ยน แต่ว่าหน้างานค่อนข้างที่จะเอาหลอดขึ้นมาเปลี่ยนยาก นะครับ เพราะว่ามันอยู่แนวนี้นะครับ
ต้องเอาแผ่นป้ายออก
ต่อไปออกพี่ แนวมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หลอดมีการบริเวณขั้วมีการช็อตไหม้แล้วก็ ต้องเปลี่ยนหลอดใหม่นะครับ ต่อขั้วใหม่ สิบห้าหลอด ประมาณสิบห้าหลอด ได้นะครับ ขาดเหลือบวกลบนิดหน่อย นะ เท่าที่มองเห็นนะครับ มีสเปคหลอดอะไรไหมพี่ เดี๋ยวถ่ายสเปคหลอดเก็บไว้ด้วยเยอะ
เป๊กหลอดที่ที่เขาเอาไม้ดูเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อชุดเดียวกันเลยนะ โอเค มีช็อตไหมโอเค
มันมีถ้าถ้าใช้แบบรุ่นที่เราเคยใช้อะแบบเสียบหัวอย่างนั้นดี
อ๋อคือจิ้มเข้าไปเลย
ใช่ถ้าอย่างนั้นแล้วแบบนี้เราไม่ต้องมาต่อเพราะปุ๊บ
อันนี้มันต้องมานั่งขันไหม
ใช่เพราะอันไหนไหม้ปุ๊บดึงออกแล้วก็เอาหลอดใหม่เสียบเข้าไป
อืมได้ได้
อันนี้มันต้องขันหัวท้ายขันหัวท้าย
มันจะชัวร์กว่าเนาะ
ใช่แบบนั้นชัวร์กว่า
ได้ได้ ต้องหัวลายท้ายนิวตันเหมือนเดิมไหม
ไม่ครับเสียบข้างเดียว
ข้างเดียวจบเลยนะ
ครับข้างมันปิดแล้ว
ประเด็นคือเราต้องรื้อออกมาไง
ต้องรื้อหมดเลยเหรอถ้าถ้าเปลี่ยนนะ
ถ้าเปลี่ยนมันจะเอาหลอดขึ้นมายังไงพี่เสือว่า
เปลี่ยนแนวนี้เลยพี่
มันจะเอาหลอดขึ้นมาเวลาขึ้นมา
ผมตัดเลยตัดแล้วดึงออกมาหมด
มือล้วงถึงเหรอ
ก็
น่าจะถึงไหม คิดว่าได้ไหมมือล้วงเข้าไป
ได้อะน่ามันน่าจะได้
เหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบันไดสไลด์พาดได้
บันไดสไลด์บนหลังคาได้ใช่ไหม
มันตั้งได้
ได้นะ
มันจะมีที่คิด น่าจะ
อ่าบริเวณข้างล่างจะเป็นหลังคานะครับ คาดว่าน่าจะเอาโอ้มีสายไฟเลย
สายไฟพวกนี้
เฮ้ยไฟแรงสูงอะเนี่ยเนี่ยบริเวณนี้มีไฟแรงสูงอยู่
อ๋อไม่ใช่พี่ไอ้ตรงนี้ได้ ข้างล่างนี่เป็นสายไอ้สายสัญญาณเฉยที่ไม่
เข้าใจแต่ว่าตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่ถึงไม่ถึงแล้วพี่ตรงนี้ฉนวนไม่เป็นไร
ตรงเนี้ย แน่ใจนะ เสียวอ่ะ ไปจ้างเขาอุ้มก่อนไหมแล้วค่อยทำเพื่อความมั่นใจอ่ะ
ถ้าจ้างมันจะแพงขึ้นนะพี่
เออไม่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 กี่บาทการไฟฟ้า เนี่ยมาหุ้มแนวนี้เลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เพราะมันใกล้แนวสายไฟนะครับจากเอ่อ เรื่องการอบรม safety นะจะทำงานใกล้สายแนวไฟฟ้าแรงสูงตรงนี้นะครับ อาจจะต้องมีการจ้าง การไฟฟ้ามาหุ้มก่อนแล้วค่อยทำงานไฟตรงนี้โดยการเปลี่ยนหลอด
เจ็ดห้าสามสิบห้า
อะไรนะ
ห้าสามสี่สิบหลอดอ่ะถ้าจะถ้าเปลี่ยนใหม่หมด
เปลี่ยนใหม่หมดเลยสี่สิบหลอด อ๋อถ้าเรียนหลอดใหม่หมดเลยสี่สิบหลอด
เพราะหลอดมันแย่แล้ว
อ๋อประหลาดแย่แล้วถ้าใช้เปลี่ยนก็คือยกชุดจะชัวร์กว่า
ตัวกว่า
สี่สิบหลอด
หัวมันเริ่มดำหมดแล้ว
สี่สิบหลอดนะ
ครับประมาณ
หลอดเย็นสภาพหลอดเนื่องจากคุณภาพหลอดไม่ได้มาตรฐาน โอเคหลอด
ที่เอาหลอดเก่าถ่ายก็ได้
ได้ได้แต่เราน่าจะเอาสเปคใหม่มาใส่ดีกว่าเนาะ
นี่แหละแบบเดียวเลยผมถอดออก
โอเคโอเคได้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 โอเค งั้นแก้ไขก็คือว่าแต่พี่เสือว่าตั้ง บันไดขึ้นได้ใช่ไหม บันไดสไลด์ อืม นั่งร้านไม่ได้ได้แต่บันไดสไลด์นะ
ผมถึงอยู่ นอนทำกัน
อ๋อนอนทำไม่ได้ใช่ไหม
ก็คือผมเปิดอันนี้ให้มันหงายลงไปหน่อย
อ๋อ
เปิดให้มันกว้างหน่อยพี่แล้วก็
ไม่เราเปิดผ้าลงไปหน่อย
ใช่เปิดผ้านอนทำ
แล้วก็ล้วง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัว safety เกี่ยว
ถึงนี่นี่ก็จะถึงแล้วเนี่ยถ้านอนข้างบนก็ถึง
อ๋อก็ต้องตัวพี่เสืออย่างเดียวไงผมไม่ได้ไง
ถ้าตก
<laughs> ต้องพี่เสือมาเดียวเดียวงั้นน่ะโอ้
ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนต้องให้พี่ภพเขาซื้อแบบ
ได้ได้ ได้
เสียบหัวเดียวอ่ะ
อ่าจะได้ทำงานง่ายเสียบแล้วคลิกเลยฮะ
เสียบหัวเดียวอ่ะจำได้ไหมถ้าแบบนี้มันต่อยากอีกปิดหัวนึงปิดเลย
ต่อหัวมันต่อท้ายต่อหัววุ่นวายหมด
อันนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
อันนั้นนะพอต่อต่อเป็นลายมาแล้วก็เอามาวางวางเลย
ต่อใช่ลายเป็นช่อน
อ่าแล้วก็คลิกคลิกคลิกเลยนะ
แล้วก็จับเสียบเสียบอย่างเดียว
ก็ได้ได้แต่ตามนี้แก้ไขหน้างานคือต้องเปลี่ยนหลอดใหม่เพราะหลอดสภาพอ่าไม่ได้มาตรฐานทำให้ช็อตไหม้ตลอดเวลานะครับ หลังจากเดินเมนแล้วโอเคครับ หน้างานประมาณนี้
เปลี่ยนไปแล้วทำแบบนี้ไม่เกินเดือนก็ไหม้
อ่าถ้าเราต่อไปตอนนี้เดี๋ยวไม่เกินเดือนก็จะไหม้อีก เพราะว่ามันมันไหม้ไล่ไหม้ไปเรื่อยๆแต่ละจุดแต่ละจุด
ใช่ครับจะไหม้ไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืมตากแดดตากฝนอะไรด้วย
อ่า นี่คุณปิดไฟแล้วใช่ไหม อ่าแล้วผมจะดึงให้พี่ดูนะ
อ่าได้ได้ อืม
สาเหตุเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
นะพี่เห็นไหมใกล้ๆเนี่ย นี่มันจะอยู่ตรงเสา
เออผมก็เสียวตกเหมือนกันนะพี่
ตรงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เห็นไหมพี่เห็นไหม
เห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วมันกรอบมัน
เห็นไหม เนี่ยมันจะกรอบแล้วเพราะถ้าถ้าต่อ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรนะกระดูกงูมันร้อนแล้วมันจะช็อต
อ๋อ
หลวมไม่พอมันหลวมมันช็อตมันร้อนอ่ะ
กระดูกงูพอมันหลวมมัน
สภาพของอุปกรณ์ที่มาใช้ในหลอดไฟไม่ได้มาตรฐานทำให้เกิดอาการช็อตดับอยู่เรื่อยๆนะครับ คือถ้าจะเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนหลอดทั้งแผงนี่เลย
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ามันจะโดนแดดโดนฝนแล้วตรงบริเวณกระดูกงูที่ต่อมันจะกรอบถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พอกรอบปุ๊บก็จะทำให้เกิดการช็อต
ใช่
ตลอดเวลานะครับ อุปกรณ์ต้องได้มาตรฐานมากกว่านี้นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้า
เพราะมันร้อน เอาง่ายๆเอาแบบพี่พี่
น่าอ๋อนี่ไงอันเดิมนะครับ
อ่าเนี่ยครับกระดูกงูพอมันร้อนแล้วมันจะไหม้
เนี่ยไหม้ละลายเลย
ไหม้ทีนี้ก็ทำให้ช็อต
อ๋อ อุปกรณ์ไม่ได้มาตรฐานตรงขั้วหลอดทำให้หลอดดับ
ใช่ครับ ใช่
สรุปปัญหาน่าน่าน่าจะชัดเจนแล้วล่ะคือต้องซื้อเปลี่ยนใหม่
ใช่ครับ
โดยที่ให้มันได้มาตรฐานกว่าเดิมโอเคดีกว่าเดิมนะครับแบบนี้ไม่ได้แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับทำใช้งานป้ายไม่ได้ อ่าน่าจะเป็นหลอดไฟภายในบ้านนี้ได้อยู่ แต่เนื่องจากว่าอันนี้เป็นงานติดป้ายนะครับต้องมีโดนแดดโดนฝนบ้างนะครับ อ่าต้องสำหรับใช้ภายนอกนะครับหลอดไฟ โอเค แค่นี้นะพี่เสือ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากโอเคสาเหตุที่ ไฟ ช็อตบ่อยนะครับเนื่องจากขั้ว มันร้อนขั้วตรงนี้ใช่ไหมพี่เสือเนี่ย
ใช่
เป็นยังไงบ้างพี่
เขาเรียกกระดูกงู
กระดูกตรงนี้
ใช่เพราะพลาสติกมันร้อนแล้วมันละลายละลายแล้วมันช็อต
นี่สาเหตุหลักเลยที่ทำให้ไฟไม่ติดตลอดนะครับ พอมันเจอความร้อน
ใช่ครับมัน
มันก็ละลายแล้วล่ะ
พลาสติกมันร้อนมันก็ละลาย
พลาสติกร้อนละลายนะครับ
คือมันหลวมอะพี่มันหลวมพวกเนี้ยมันมันหลวมง่ายเนี่ยพวกเนี้ยมันหลวม
อืม พอรวมปุ๊บก็อาร์คแล้วล่ะเกิดความร้อน
อ่ะ
พอหลวมปุ๊บมันจะร้อนเนี่ยพอร้อน
ใช่ครับ
จะ
ปุ๊บมันจะเริ่มไหม้
แล้วทีนี้
ไหม้ละลายแล้วมันก็หลุด
พอละลายแล้วมันก็ช็อตเลย
ช็อตเลยใช่
นี่คือสาเหตุหลักนะครับ อืมนี่เป็นอย่างนี้ก็คือว่าต้องเปลี่ยนรุ่นใหม่
ใช่ครับ
เปลี่ยนรุ่นใหม่ก็ประมาณสักสี่สิบหลอด
ประมาณ
อืมแต่ว่า
แต่จริงไม่ถึงหรอก
จริงๆผมนับวันนั้นผมนับกับไอพีสามสิบสามหลอดนะ
สามไม่สามสิบกว่าหลอดนี่
เออผมนับสามสิบสามหลอด
มัน
ไม่พี่แต่เราเตรียมกันเหนียวไว้ก็ดี
แถว
เด็กก็เผื่อไง
แหละ กันกันเสีย
มันแถวละแถวละเจ็ดหลอดห้าแถวอ่ะ
เจ็ดห้าสามห้า
อ๋อ
อ่าประมาณสามสิบห้าหลอดสามสิบ
อ๋อสงสัยผมนับผิด ทางนั้นนะ
แต่เราแต่เราเผื่อไว้ก็ได้พี่เผื่อไว้เวลามันมีปัญหา
เออ
เพื่อ
เหลือดีกว่าขาด
เผื่อแตกเผื่ออะไรเงี้ย
ไปใช้ที่อื่นได้
เออ
อืม
ซื้อมาสองกล่องอ่ะ
นี่ ไม่ไม่สเละเลย
มันอย่างเงี้ยแทบทุกหลอดเลยพี่ถ้าไอ้ที่ยังไม่ไหม้กำลังบวมอยู่ก็มี
เอาละ
เปิดไปอีกก็
มันเตรียมตัวที่จะไหม้แล้วล่ะ
พร้อมแล้วล่ะ
ไม่ถ้าเราต่อวันนี้มันก็จะไหม้อีก
ไม่ต่อไม่ได้แล้วเพราะไอ้ตัวนั้น
ใช่ไหม
อารมณ์เนี่ยก็ต่อสายไฟไว้หลวมๆอะพี่
ไหม้
แล้วมันร้อน
อืม
พี่ต่อติดได้แต่พี่ต้องเอาหลอดที่ไหม้ออกให้หมดอ่ะ
นะสายก็ไหม้ ใช่
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ถ้าถ้าจะรื้ออย่างนั้นเรารื้อทีเดียวเลยดีกว่า
ใช่ใช่ ได้ได้ได้
นี่ต้องทำคืนวัน
โอเค
ใช่
โอ้โหร้อน
อืม
วันร้อนตายเลย
ตาย เหล็กเหยียบไม่ได้
ยิ่งหอมๆด้วยนะพี่
อืม
หนังติดกระดูกเลยนะ
ไม่ขึ้นไปแป๊บเดียวยิ่งเหงื่อโซกกันเลยอ่ะ
อืม
อ่าอันตรายด้วยทำงานแดดร้อนๆนะ
ใช่ถ้ากลางคืนนะ
อ่าแล้วทีนี้ก็ต้องปิดไฟก่อนแล้วค่อยทำ
เอาเบรกเกอร์ลงเลย
พี่เสือนี่สายไม่แตะไม่ได้ใช่ไหมผมไม่ได้
ตัวเอาออกแล้ว
เอาออกแล้วใช่ไหม
เอาเบรกเกอร์ลงเลยไม่ต้องเปิดนะ
อุ้ยมันพ่วงกับตัวอื่นด้วย ไม่เป็นไรพี่เปิดมันก็ติดไปของมันไม่เป็นไร
มันจะติดของมัน
เออ
มันจะช็อต
เรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ
ที่วางบันไดหนีไฟอ๋อบันไดหนีไฟ
เอามันช็อต
เออ
มันเป็นบันไดหนีไฟ
แต่มันใช้ได้เห็นมันขายอยู่นะพี่
เหรอได้ไปกี่เมตรเราไปใช้ตรงนั้นได้ไหม
ตะกี้ผมก็จะพยายามไปบนดูอยู่มันแต่มองไม่เห็นเล็ก
นะ
ลองล่างนะ
ได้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  เดี๋ยวตามไปครับ
ใช่
โอเค